ถึงเวลาตีตั๋วจากกวางยาไปเมือง soul ตอนนี้นะผมเกาหลีกำลังบุก Metaverse นะผมในการยกเมือง soul เนี่ยเข้าไปใน Metaverse เป็นที่แรกของโลกเลยนะครับ ต้องบอกว่าเรื่องเทรนด์นะพี่เกาหลีใต้เนี่ยเขาไม่เคยตกเทรนด์เลยนะครับ หรือจะพูดว่าเป็นผู้นำเทรนด์เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าความสามารถอันโดดเด่นของเกาหลีใต้ที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือการเผยแพร่วัฒนธรรมให้คนเนี่ยได้เก่งมากๆเลยนะครับ โดยล่าสุดนะผมโอเซฮุนนะผมนายกเทศมนตรี soul เนี่ยประกาศว่าจะเป็นเมืองแรกของโลกที่เข้าสู่ Metaverse นะครับโดยการใช้ชื่อว่า Metaverse Seoul นะครับภายใต้แผนยุทธศาสตร์ Seoul Vision 2030 นะครับ โดยกำหนดเป้าหมายเนี่ยมุ่งพัฒนามหานครแห่งนี้นะครับ ให้เป็นเมืองแห่งการอยู่ร่วมกัน และเป็นเมืองแห่งอารมณ์ในอนาคตนะครับ ต้องบอกว่าการบุก Metaverse ครั้งนี้นะครับผมเกาหลีใต้เนี่ยไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เพราะว่าเขาจะทุ่มงบประมาณอยู่ที่ 3.9 พันล้านวอนนะครับผมในการพัฒนา Metaverse Seoul นะครับ เพื่อสร้างความสะดวกสบายในการเข้าถึงสาธารณะ การท่องเที่ยวด้านการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับ อย่างในปี 2023นะผมรัฐบาล soul จะเปิด Metaverse 120 Center นะครับผมศูนย์บริการสาธารณะเสมือนจริง และมีเจ้าที่รัฐในร่างอวตารนะครับผมคอยให้บริการแก่ประชาชนนะครับ มีการเปิดชมจุดสถานที่ทางประวัติศาสตร์นะครับผมที่เรียกว่า Virtual Tourist Zone นะครับผมอย่างเช่น พระราชวังทอกซูกุงนะครับผมจัตุรัสควางฮามุนนะครับผมแล้วก็ประตูธงเดมุนนะครับหนึ่งในป้อมประตูของเมือง soul ที่ถูกทำลายลงในปี 1915 นะครับผมแต่จะมีการสร้างใหม่ในโลกเสมือนจริงนะครับรวมไปถึงนะผมตลาดนำแดมุนนะครับผมเป็นตลาดเก่าที่อยู่คู่ soul มาอย่างยาวนานนะครับนอกจากนี้นะผมเกาหลีใต้ยังคำนึงถึงการพัฒนาบริการ และออกแบบคอนเทนต์ที่คำนึงถึงการใช้งานที่สะดวกสบาย และก็ปลอดภัยสำหรับผู้พิการด้วยนะครับและนอกจากการที่จะสร้างโลกใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเกาหลีใต้เนี่ยยังคำนึงถึงความสะดวกสบายหรือว่าความยืดหยุ่นที่มากขึ้นอีกด้วยนะครับผมโดยการมุ่งพัฒนาโลก Metaverse เนี่ยให้คนเข้าถึงบริการเหล่านี้ด้วยนะครับผมอย่างแรกนะครับเป็นการใช้ AI bot นะครับผมให้บริการตอบคำถามประชาชนนะครับผมสำหรับทุกเรื่องที่ร้องเรียนนะครับผมตั้งแต่การฝ่าฝืนการจอดรถนะครับผมไปจนถึงหลักปฏิบัติป้องกันโควิด -19 นะครับมีสำนักนายกเทศมนตรีเสมือนจริงนะครับผมศูนย์ปฏิบัติการ FinTech Lab Seoul Campus Town นะครับผมประชาชน soul เนี่ยสามารถใช้ VR พบเจ้าหน้าที่ของกรุง soul เพื่อขอคำแนะนำบนโลกเสมือนจริงได้เลยนะครับและในอนาคตเนี่ยมีแผนต่อยอดไปสู่การจัดกิจกรรม Virtual นะครับโดยผู้คนเนี่ยเพียงแค่สวม VR ก็สามารถเข้าร่วมงานเสมือนจริงได้เลยนะครับต้องบอกว่าเกาหลีใต้เนี่ยผมลงทุนอย่างจริงจังและพร้อมก้าวสู่อันดับต้นๆของโลกแล้วนะครับและเราก็ได้เห็นมาแล้วบ้างนะครับผมในเรื่องของ Metaverse ของเกาหลีใต้เนี่ยอย่างเช่นในเทศกาลส่งท้ายปีเก่านะครับผมต้อนรับปี 2022 ที่ผ่านมาจัดให้มีการตีระฆังที่โพชินกังนะครับในรูปแบบของงานเสมือนจริงนะครับผมโดยตีเป็นจำนวน 33 ครั้งในช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับเพื่อต้อนรับปีใหม่นะครับและเกาหลีใต้นะผมมีแผนที่จะใช้เทคโนโลยี Metaverse ทั้งด้านศิลปะวัฒนธรรม การศึกษา K-pop บริการสาธารณะ การท่องเที่ยว รวมทั้งสถาบันภาษาเกาหลีออนไลน์ในรูปแบบแพลตฟอร์ม Metaverse นะครับผมเพื่อให้ชาวต่างชาติที่สนใจภาษาเกาหลีเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีเป้าหมายในการสร้างสภาพแวดล้อมของ Metaverse ให้มีความปลอดภัยแก่ผู้ใช้งาน จึงมีแผนร่างหลักจริยธรรมสำหรับโลกเสมือนจริงนะครับโดยด้วยความ Metaverse เนี่ยแตกต่างจากเว็บไซต์ทั่วไปนะครับดังนั้นเนี่ยทำให้รัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยเตรียมตรวจสอบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ และปรับแก้กฎระเบียบหากว่ามีความจำเป็นที่ต้องปรับปรุงนะครับ โดยเกาหลีใต้นะผมตั้งเป้าจะเป็นตลาด Metaverse นะครับผมที่ใหญ่อันดับ 5 ของโลกภายในปี 2026 นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเกาหลีนะผมมุ่งสร้างโลกเสมือนที่ครอบคลุมทุกวงจรจริง ๆ เลยนะครับ เพื่อที่จะก้าวทันเทคโนโลยีนะผมแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้คนต่างๆนะครับ ไม่แน่นะผมในอนาคตนะผมเทคโนโลยีของเกาหลีเนี่ยการสร้าง Metaverse เนี่ยไปได้ไกลแล้วนะผมเราอาจจะได้เจอศิลปินไอดอลของเราทั้งที่เราอยู่บ้านนะผมอาจจะเป็นแบบ 360 องศาใส่แว่น VR แล้วก็เจอเลย จากที่ไม่ได้เจอมานานแล้วผมโลกเสมือนจริงเจอตัวจริงแบบจริง ๆ เลยอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ต้องรอดูนะครับว่า Metaverse Seoul จะสร้างผลกระทบหรือว่าสร้างแรงกระเพื่อมได้มากแค่ไหนนะผมสร้าง Impact ได้มากมายแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอดูนะผมว่า Metaverse Seoul ถ้าเปิดตัวมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แล้วใครที่สนใจตอนนี้นะผมก็ต้องอาจจะต้องตีตั๋วจากกวางยาออกมาที่เมือง soul ก่อนนะครับผม และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะผมกดติดตามได้เลยนะครับผม และนี่คือทั้งหมดจาก Talk Tech นะครับ